เวทีที่สองที่เขาไปขึ้นก็คือวันไหนที่น้ำท่วมก็เตรียมความพร้อมวันนั้นเพื่อจะ
รู้เรียบร้อยแล้ว อันที่สองไปแก้ปัญหากันเอาเอง เพราะว่าให้ทำตามกฎหมายท้องถิ่น
ก็ยิ่งมาฟังพวกเราแล้วลงพื้นที่ผมว่าอย่างน้อยมันก็
ค่ะ
ผมเห็น
แล้วก็ไปประชุมกันที่เชียงของอ่ะเราเห็นถึงความ หวั่นวิตกของชาวบ้านอ่ะ
กันในฐานะที่เป็นแอดมินดูแลเพจเครือข่ายด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามัน ก็คุยกับอาจารย์สื่อว่าเดี๋ยวขอดูแลช่วงแรกก่อนแล้วมันต้องขึ้น
บุรากรศรีนวลครับเป็นผู้ช่วยดำเนินงานสวคารวะ ผมสวัสดีครับผมปานิชครับขันใจครับก็ติดตามดำเนิน
เฮ้ยเราทำดนตรีที่มันเป็น pattern ขึ้นมาเลย5อันมีแรปมีอาจจะมาร้องกับ backing track หรืออะไรก็ได้แต่ท้ายสุดของเราเราจะขึ้นให้มันเป็นการ aware กลับประมาณนั้นที่เราอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราคิดไว้แต่โดยสรุปนี้นั่นแหละแต่คือผมรู้สึกว่ามันน่าจะคือผมยังคุยกับพี่โบว่ามันมีมุมที่เราไปเดินนะจ๊ะพี่เล็กมันจะมีมุมหนึ่งที่ต้นไม้เยอะๆเท่ากับโปรเจกต์ของ CYO นี่คน คือโปรเจกต์ผม มาสดเป็นสารคดี
เขายินดีมากเพราะว่าอยากจะให้ช่วยอะไรเขาบอก
ได้
ที่ร้านเนาะใช่ไหมครับคืองานพวกนี้ผมว่าจัดไปเลย จะเล็กจะน้อยเนี่ยมันไม่เป็นไรเพราะว่า มันแต่ละกลุ่มเขาจะมี
เยอะมากครับก็คือ มีหลายประเด็นครับก็คือ รู้สึกว่า งานมันสำเร็จมากครับคือมันเกินเป้าที่เราตั้งไว้เพราะว่า ศิลปินหลายๆคนก็กลัว คือ มันเป็นม็อบมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเราไม่เคยทำขบวนอะไรอย่างนี้
นำขบวนด้วยอะไรแล้วมาเห็นมีคนแชร์ภาพพี่สมรักพี่ชาตะพี่ แม่ลาวอ่ะพี่อะไรนะ พี่สมพงษ์คือแต่ละคนน่ะหัวขาวแบบ แล้วแบบจูงไอ้เนี่ยจูงอะไรนะเชือกแดงๆอ่ะ ลากรถศพอ่ะ มันคึกมากอ่ะมันแบบขนลุกอ่ะแล้วแบบน้ำตาจะไหลอ่ะแล้วแบบคนแชร์ภาพเนี้ยมาให้เราเห็นนะเราไม่เห็นเนี่ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยแบบมันเป็นภาพที่ส่งพลังมากเรารู้สึกว่า วิธีการ เคลื่อนไหวแบบนี้มันดีงามมากเรารู้สึกประทับใจ
คนที่เราเป็นคนเชียงรายเนี่ยถามว่ามีรู้ไหมว่าเนี่ยมีอะไรไม่มีใครรู้เลยค่ะนี่ถ้าเราจะจัดรณรงค์ใหญ่เราจะทำยังไงให้คนกลุ่มนี้ในเชียงรายรู้มี
ก็คือว่า เหมือนเขาเด็ดดอกไม้เนาะมันตอนนี้มันสะเทือนถึงดวงดาวแล้วแต่ว่าเป้าหมายจะได้ที่จะให้คนที่ มีสิทธิ์มีอำนาจที่สุดที่จะไปจัดการตัวเมืองนั้นได้ก็คือว่าอาจจะนอกจากรัฐบาลจะต้องยิ่งยังสูงแล้วก็ต้องพึ่งไปที่รัฐบาลจีน หรือว่าตัวแทน
ที่ฟัง ทุกคน ว่าเคยมีการเคลื่อนไหวในครั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะเกิดขึ้นในวัดเชียงรายครั้งนี้ ครั้งนี้รู้สึกประทับใจ คนที่มาร่วม หลายๆฝ่าย เวทีน้อย บ้านชาวบ้าน คือว่าเอาคนหู้เรื่องของเราบางคนคนป่าคนน้อย
พี่น้องชาวบ้านที่ออกมา เคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับในแง่ของประเด็นนี้ผมคิดว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้น ของการตื่นรู้
มาให้ข้อมูลด้วย และในอนาคตอันใกล้ก็อยากเชิญเขามาลงพื้นที่ เพราะว่าถ้ามันเรื่องมันขยายไปหลาย ๆ องค์กรที่เป็นองค์กรนานาชาติผมคิดว่ามันจะช่วยได้ มันไม่ใช่เรื่องแค่ของจังหวัดแห่งนี้
ในขบวนของเขา หรือมันอาจจะทำเป็นแบบ Pride of Month ของเชียงรายเนี่ยพูดถึงประเด็นของน้ำกก ด้วยพลังของ LGBTQ+ เราเนี่ย
แล้วแต่เนาะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ใช่ไหมขอให้มันมีแบบรักษาแบบคล้ายๆว่าสปิริตแบบความรู้สึกแบบว่า ถ้ามีอีกฉันมาด้วยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเดี๋ยวเราจะมีงานธรรมยาตราใช่ไหมครับแม่น้ำกกแม่น้ำลวกแม่น้ำสายอาจจะสั้นก่อนก็ได้เนาะคืออย่างเช่นจากฝั่งมินไปฝายเชียงรายแล้วเปิดเวทีว่าด้วยเรื่อง ตกลงน้ำการเกษตรยังใช้ได้อยู่ไหมอะไรเงี้ยก็ได้ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะไปธรรมยาตรายาวหน่อยจากศพกก ไปศพลวก สามเหลี่ยมทองคำเพราะแม่น้ำลวกนี่ พอไม่ตรวจเลยนะตรวจน้ำสายแล้วก็กระโดดไปตรวจแม่น้ำโขงทั้งแม่น้ำลวกนี่สำคัญมากนะเพราะว่า ประปาแม่สายก็เอาน้ำลวกไปทำแล้วก็การเกษตรก็เอาไปทำนะครับงานดนตรี ศิลปะเนาะ หลายรูปแบบเนาะทำได้เลยนะครับ ไม่จำกัดนะครับไม่ต้องรอการแต่มีทำเป๊กใช่ไหมรอสวนศิลปะใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์สุวิชาญก็จะเป็นตัว เชื่อมร้อยตรงนี้อีกทีหนึ่งว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ งาน
เจ้าของปัญหาที่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยต้องคุย
ต้นตอปัญหาคือจีน
จีน
ต้องคุย
ครับรู้เรื่องอาจารย์ก๊อฟแต่ว่าที่เราคุยกันเนี่ยให้รู้ว่าเราจะทำช่วง
แล้วก็ ขอเชิญท่าน
อีกอันหนึ่งก็คือ
ที่แล้วก็ติดต่อมาที่นี่อะไรเงี้ย
เตรียมข้อมูลของที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็แปลเป็นภาษา เพื่อจะให้เขาได้เห็นว่า
มันมีหลักฐาน
วันนี้ก็เป็นเครือข่ายประชาชนปกป้องน้ำกกน้ำสาย น้ำรวกน้ำโขงครับมาคุยกันเพื่อสรุปงานที่เราได้จัดไปเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ที่สวนสาธารณะ ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำกกหน้าศาลากลางครับวันสิ่งแวดล้อมโลกที่ผ่านมาก็โดยสรุปเราก็คุยกันว่าก็วันที่ 5 ที่ผ่านมาก็เป็นวันที่ ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายมาแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันว่าประชาชนทั้งเชียงใหม่เชียงรายนะครับไม่ต้องการให้มีการปิดเหมืองแร่ในเขตต้นน้ำอย่างถาวรแล้วก็ฟื้นฟู ลุ่มน้ำทั้งหมดให้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีการพูดคุยกันต่อนะครับว่า ในช่วงที่เรายื่นจดหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรีไทยประธานาธิบดีพม่าประธานาธิบดีจีนแล้วก็กลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธต่างๆที่เป็นเจ้าของเหมืองแร่ ในประเทศเมียนมานั่นเราก็ประเมินว่าก็อย่างเมื่อวานในทางสถานทูตจีนประจำประเทศไทยก็ออกมาเขียนใช่ไหมครับทาง Facebook Page นะว่ามีความยินดีที่จะร่วมแก้ไขปัญหาใช่ไหมอันนี้เรา ก็คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยต้องการที่มีการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนั่นคือตัวเหมืองนะครับเราก็เลยวางแผนว่า จะมีการส่งหนังสือเรียนเชิญทางสถานทูต จีนประจำประเทศไทยนะครับได้มารับฟัง ข้อคิดเห็นความกังวลผลกระทบจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงรายนะครับภายในเดือนมิถุนายนนี้
ครับ
นะครับผมครับก็อาจจะเรียกว่าเป็นฮอมปอยครั้งที่2นะครับฮอมปอย แก้ไข ปัญหานะครับผมเป็นการฮอมปอยครั้งที่2ครับเดี๋ยวชื่อเดี๋ยวเราจะประกาศอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเราจะประกาศผ่านทางสื่อนะครับเชียงรายทูเดย์นะครับ
ครับ
เฟซบุ๊กเพจ สื่อท้องถิ่นนะครับหอศิลปะแล้วก็เพจต่างๆในจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับถ้าได้วันเวลาที่ชัดเจนครับผม
ตอนนี้มีการวางแผนคร่าวๆว่าเราจะจัดรูปลักษณะของการนำเสนอในเชิงสัญลักษณ์อย่างไรครับ
ก็อาจจะเป็นการที่ความตั้งใจที่จะเชิญท่าน ทางทูตจีนมาใช่ไหมครับคือก็คงจะเป็น งานศิลปะใช่ไหมครับก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหัวศิลปะก็มีบทบาทอย่างสำคัญใช่ไหมครับในการแสดงออกถึงงานศิลปะที่สะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนใช่ไหมและอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราก็จะมีการคล้ายๆว่ามาจัดวงเสวนานะครับเชิญทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในจังหวัดเชียงรายแล้วก็เชิญทาง ตัวแทนจากสถานทูตจีนมาร่วมรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนด้วยครับผมเป็น
การร่วมงานอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายแล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็มีหลายคนเสนอแนวคิดเยอะใช่ไหมครับเช่นว่าเราน่าจะจัดวิ่งและเดินนะบอกรักแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำโขงกันไหมนะครับบางกลุ่มก็ว่าเราจัดงานปั่นจักรยานบอกรักแม่น้ำดีไหมบางกลุ่มก็เสนอว่า มีเพลงเป็น10เพลงเลยนะครับเราจัดดนตรีไปตามจุดต่างๆเพื่อบอกรัก แม่น้ำของเราดีไหมนะครับบางคนก็บอกว่าก็อยากให้มีการติดริบบิ้นสีเขียวสีฟ้าต่อไปนะอันนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราอยากให้มีการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังครับผม
อาจารย์มีข้อเสนอแนะอย่างไรกับคำที่บอกว่าการตรวจสอบคุณภาพน้ำของหน่วยงานเนี่ยมันหลายหน่วยงานไปแล้วก็ทำให้มีข้อมูลที่มาไม่ตรงกันข้อมูลที่ได้ควรจะเป็นข้อมูลที่ใกล้เคียงกันหรือตรงกันมากกว่าอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงครับให้ทำได้ยังไง
คือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมันก็จะมีหน่วยงานของภาครัฐใช่ไหมครับก็คือของ กรมควบคุมมลพิษเป็นหน่วยงานที่1นะอันที่2คือของกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมอันที่3ของกระทรวงเกษตรแล้วก็หน่วยงานที่4คือบรรดามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับทั้งมหาลัยในพื้นที่มหาลัยนอกพื้นที่เนี่ยเขาก็มาทำโครงการวิจัยนะครับซึ่งเดี๋ยวผลการตรวจเนี่ยมันก็จะออกมาหลายชุดมากนะครับจะออกมาหลายชุดมากซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันจะเป็นปกติธรรมดานะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหม่ใช่ไหมฮะแล้วทุกคนอยากรู้นะครับบางมหาลัยเนี่ยเขาก็อยากไปใช้ชุด test kit เพื่อดูว่าต่อไปเนี่ยมันต้องมีชุด test kit สิใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่า แม่สายกับเชียงรายเนี่ยเราเจอน้ำท่วมอยู่ตลอดเราก็อยากมี test kit รู้ทันทีเลยอะว่าน้ำท่วมเนี่ยมันมากับสารพิษหรือเปล่าเงี้ยบางมหาลัยเขาก็ไปตรวจว่าเขาอยากรู้ว่าไอ้น้ำที่มันมาเนี่ยมันมีสารกัมมันตรังสีไหมใช่ไหมเขาก็เอาตรงนั้นไปดูบางมหาลัยเขาก็สนใจเรื่องสัตว์น้ำอ่ะเขาก็เอาปลาไปดูใช่ไหมเพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับว่ามันเป็นช่วงที่เราเจอปัญหาใหม่ที่เราไม่เคยเกิดมาก่อนดังนั้นทุกคนอยากรู้พอคนทุกคนอยากรู้แน่นอนว่ามันย่อมมีปัญหาช่องว่างของข้อมูลปัญหาจังหวะเวลาของการ สื่อสารอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ผมว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาตรวจน้ำผิวดินและตะกอนดิน
นี้
ก็การประปาส่วนภูมิภาคตรวจของตัวเองเห็นไหมส่วนของเกษตรก็จะตรวจพวกพื้นที่เกษตรเรื่องผลผลิตเห็นไหมของกระทรวงสาธารณสุขตรวจบรรดาน้ำที่อยู่นอกเขตการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็ตรวจสุขภาพคนอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็คือว่า ถ้าจะให้ดีนะถ้าจะให้ดีคือภาครัฐต้องมีผังออกมาหนึ่งแผ่นน่ะเพื่อจะบอกว่าหน่วยงานไหนตรวจอะไรตรวจอย่างไรนะแล้วก็ เชื่อมโยงข้อมูลของหน่วยงานต่างๆเข้ามาไว้ด้วยกันนะถ้าทำได้มากกว่านั้นก็คือว่า เชิญหน่วยงานต่างๆที่ทำการตรวจในแต่ละแบบที่มันเหมือนบ้างต่างกันบ้างมีจุดเน้นเหมือนต่างกันเนี่ยมานั่งคุยกันว่าแต่ละหน่วยเนี่ย ทำการตรวจอะไรตรวจอย่างไรนะเพื่อมันจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด
ครับ
มากกว่า
ควรที่จะนำเสนออย่างไรเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายแก่พี่น้องประชาชนครับ
ผมคิดว่าหน่วยงานภาครัฐควรเสนอแบบตรงไปตรงมาอย่าทำให้เกิดความสับสนกำกวมหรือชาวบ้านไปตีความกันต่อเช่นสมมติว่าน้ำใช่ไหมตอนนี้มีปัญหามาสู่ฤดูทำนาเนี่ยตกลงว่าน้ำกกน้ำสายน้ำรวกเนี่ยใช้ทำการเกษตรได้ไหม ใช่ไหมบอกตรงๆเลยว่าได้หรือไม่ได้นะครับเพราะเราไปอ่านข้อมูลจากสำนักงานเกษตรใช่ไหม ใน Facebook บอกว่า ทำได้ไม่มีปัญหาแต่พอไปดูในอินโฟกราฟิกบอกว่าควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำกกใช้แหล่งน้ำอื่นอย่างเงี้ยชาวบ้านเขางงนะฮะอย่างเงี้ยเขางงเนี่ยไม่ได้ต้องแบบตรงไปตรงมาว่าได้หรือไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ควรจะทำยังไงใช่ไหมใช่ไหมหลีกไปหาแหล่งน้ำอื่นคือ มันข้อเสนอเนี้ยมันก็ดูว่าน่าจะทำได้แต่ว่าในความเป็นจริงใช่ไหมครับ ชาวบ้านก็ มีคล้ายๆมีทุนไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนก็มีเงินไปเจาะน้ำประมาบาดาลได้บางคนก็มีเงินไปขุดบ่ออะไรได้ใช่ไหมแต่บางคนเขาไม่มีเงินเขาต้องใช้น้ำกกแล้วพื้นที่มันอยู่ติดกันยังไงน้ำมันก็ไหลไปหากันอันเนี้ยมันก็เลยจะเกิดปัญหาขึ้นครับ
อาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับการตั้ง Data Center ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มี Data Center อยู่กับตัวจังหวัดเลย
มันควร มีแต่ไม่รู้ว่า Data Center ของเขาเป็นยังไงนะแต่ Data Center ของผมเนี่ยเช่นว่าอย่างน้อยใช่ไหมครับมันต้องมีเว็บไซต์ ใช่ไหมที่รวมเอาผลตรวจของกระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม3กระทรวงเนี่ยต้องเอาข้อมูลของตัวเองมากองรวมกัน ใช่ไหมครับและประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายผมยกตัวอย่างนะฮะของกรมควบคุมมลพิษใช่ไหม กระทรวงกรมเนี่ยเขามีเว็บไซต์ของสำนักงาน สิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1นะครับประชาชนเข้าไป search ใน Google ได้พอดูในเว็บไซต์เขาก็จะมี หมวดหมู่ว่าด้วยการตรวจน้ำ กกโดยตรงเลยแล้วประชาชนสามารถไปคลิกดาวน์โหลดนะครับไฟล์การตรวจตั้งแต่ครั้งที่1จนถึงครั้งที่8ได้เลยแล้วในนั้นเขาก็บอกด้วยว่าการตรวจตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยาเนี่ยเขาจะตรวจวันที่อะไรบ้างโอ้โหนี่มันคือหมายความโปร่งใสของข้อมูลใช่ไหมครับนั้นประชาชนสามารถดาวน์โหลดเอาเอกสารนี้มาศึกษาได้ด้วยตัวเองนะครับเนี่ยผมว่าอันเนี้ย กระทรวงสาธารณสุขก็ควรจะทำแบบนี้กระทรวงเกษตรก็ควรจะทำแบบนี้นะครับผมก็คือว่า พวกเราในนามของเครือข่ายประชาชนปกป้องน้ำกก น้ำสายน้ำรวกน้ำโขงนะครับก็ยังรักษาคล้ายๆว่า สปิริตเนาะของการ ทำงานร่วมกันก็คือว่าเราต้องการให้มีการปิดเหมืองแร่บนเขตต้นน้ำอย่างถาวรแล้วก็ฟื้นฟูแม่น้ำทั้งหมดให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับและอีกอันก็คือว่าเราก็จะจัดงานในลักษณะของการฮอมปอยทุกคนมาช่วยกันนะครับและภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับเราก็จะมีงานฮอมปอยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้พี่น้องประชาชน ติดตามนะครับแล้วเราจะประกาศอย่างเป็นทางการแล้วพี่น้องจะได้มาร่วมกันนะครับผมขอบคุณมากครับ